เรามาที่โพลพี่ซี่กันหน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชมมาทำพร้อมๆกันดีกว่านะครับในความเห็นของคุณใครครับที่ควรจะมีสิทธิ์ในการตัดสินมาตรฐานทางจริยธรรมของคนอื่น
เฮ้ยน่าสนใจคำถามนี้ดี
ครับ
คำตอบมีอะไรบ้าง
ช้อยแรกครับ
ฮะ
ศาลตายายที่มีม้าลายครับ ใครดีหนอนะครับ
ไม่มีม้าลายไม่ได้นะ
ต้องมี
ต้องมี
ต้องมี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 
ม้าลายด้วยต้องมีม้าลายด้วยนะครับ
ต้องมี
นะหรือช้อยที่2ครับแชมป์นักร้องข้ามกำแพงครับ
ก็น่าสนใจนะ ก็น่าสนใจนะเขาเป็นผู้ชนะ
นักร้องข้ามกำแพงเป็นผู้ชนะใช่ไหม
เออ
ครับผมข้อ3ครับ AI ของ Mark Zuckerberg ครับโอ้โหนี่ถ้าเอา
เออ
AI Mark Zuckerberg นี่คือยังไงฮะเนี่ยต้องมีการซื้อ ad ไหมฮะ
<laughs>
ต้องแบบนะ จะออร์แกนิกก็ลำบากนะเนี่ย
เออ
นะครับหรือสุดท้ายครับ
ครับ
ศาลฎีกาครับ
อ๋อก็ตามนี้นะ
อยากรู้เหมือนกันว่าวันนี้มาร่วมโหวตกันเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ
ใช่ มาแล้ว
มาแล้วนะครับในความเห็นของคุณใครควรมีสิทธิ์ตัดสินมาตรฐานทางจริยธรรมของคนอื่นอันดับหนึ่งครับใครเลือกข้อนี้กันบ้างผมเลือกข้อนี้ศาลตายายที่มีม้าลายครับ
เฮ้ยผมไม่ใช่ข้อนี้ว่ะ
เราเลือกข้อนี้
54% ครับ
คุณมุกข้อนี้เหรอ
โอ้โห
ใช่เรารู้สึกว่ามันมีเส้นที่ค่อนข้างตรง
เออ
แบบนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ได้ นะครับนะ
น่าจะตรงกว่าตาชั่งหรือมาตรฐานค่ะ
<laughs>
<laughs> อันดับ2นะครับ AI ของ Mark Zuckerberg 28% ครับ
ผมตอบข้อนี้
ตอบข้อนี้ใช่ไหม
ผมอย่าไปคิดมากให้มันคิดได้
นะครับอันดับ3ครับศาลฎีกาครับ 9% ครับแหม
ฮะ
โอ้โหเลขตัวเดียวนะเนี่ยแล้วก็สุดท้ายก็คือแชมป์นักร้องข้ามกำแพงครับ 8% ครับเฉียดฉิวมาก
พี่ซี่
เฉือนกันสุด
ช้อยข้อแชมป์นักร้องข้ามกำแพงนี่บอกเหตุผลในตัวเลือกนี้หน่อยสิมันมายังไงฮะ
ๆ ยังไงฮะ
อ๋อพอดีมันมีคำว่านักร้อง
อ๋อเห็นไหม
คุณผู้ชมเห็นเปล่าว่ามันไม่ได้ลึกซึ้งอะไรเลย
แต่สนุกสนานเพราะวันนี้มีคนมาร่วมโหวตถึง
แต่มันสนุก
6,300 โหวตครับ
จริงเปล่า
เยอะกว่าประชาธิปัตย์เมื่อวานอีกอะ
เยอะกว่าเมื่อวานอีกครับ
จริงเปล่า
เพราะฉะนั้นในนี้น่าจะยืนยันครับนะการันตีได้เลยว่าโพลนี้โดนใจครับ
ว่า